นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เตนะสมเยพุทโธภะคะวาโกสัมพิยังวิหรติโคสิตาลาเมติติ อนุสนธิพระวินัยเทศนามีปุพพาปละสืบเนื่องเป็นลำดับมา บัดนี้จากวิสัชนาในสหธรรมิก สิกขาบทที่หนึ่งแห่งสหธรรมิกวรรค อันนับเนื่องในพระวินัยปิฎกสาธกฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมี ของสิกขากามบุคคลในสมาคมนี้โดยสมควรแก่เวลา ดำเนินความตามวาระพระบาลีว่าเตนะสมเยพุทโธภควาดังนี้เป็นต้น ความว่าสมัยเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณโคสิตารามเขตพระนครโกสัมพี ครั้นนั้นพระฉันนะประพฤติผิดอนาจาร ผิดสมณะสารูป ภิกษุทั้งปวงกล่าวว่าท่านฉันนะท่านจงอย่าได้กระทำเช่นนั้น การกระทำอย่างนั้นไม่ควรพระฉันนะกล่าวว่าแน่เธอ ข้าพเจ้าจะยังไม่ศึกษาในสิกขาบทนี้ตลอดเวลา ที่ข้าพเจ้ายังไม่ได้ถามภิกษุผู้ฉลาดผู้ทรงวินัย บรรดาภิกษุผู้ที่มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความรังเกียจผู้ใคร่ต่อสิกขา เมื่อได้ฟังวาจาเช่นนั้นต่างก็พากันโพลธนาติเตียนว่า ไฉนท่านพระฉันนะอันภิกษุทั้งหลายกล่าวเตือนอยู่โดยชอบธรรม จึงได้กล่าวอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าจะยังไม่ศึกษาในสิกขาบทนี้ตลอดเวลาที่ยังไม่ได้สอบถามภิกษุผู้ฉลาดผู้ทรงวินัยดังนี้เล่า แล้วกราบทูลความเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า อัตโขภควาลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า รับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์แล้วทรงสอบถาม พระฉันนะว่าดูก่อนฉันนะ ข่าวว่าภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวเธออยู่โดยชอบธรรมเธอได้พูดอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าจักยังไม่ศึกษาในสิกขาบทนี้ ตลอดเวลาที่ยังไม่ได้สอบถามภิกษุผู้ฉลาดผู้ทรงวินัยดังนี้จริงหรือ ครั้นท่านพระฉันนะทูลรับเป็นสัตย์แล้วจึงทรงติเตียน จึงทรงติเตียน ว่า โมฆะปุริสะ ดูก่อนโมฆะบุรุษการกระทำของเธอนั้นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของผู้ที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของผู้ที่เลื่อมใสแล้ว โดยที่แท้การกระทำของเธอนั้นเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของผู้ที่ยังไม่เลื่อมใส และเพื่อความเป็นอย่างอื่นของคนบางพวกที่เลื่อมใสแล้ว ครั้นทรงติเตียนดังนั้นแล้วจึงตัดสำแดงโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยาก ความเป็นคนบำรุงยากความเป็นคนมักน้อย ความเป็นคนไม่สันโดษความคุกคี ความเกียจคร้านทรงตัดสรรเสริญคุณแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่าย ความเป็นคนบำรุงง่ายความเป็นคนมักน้อย ความเป็นคนสันโดษความขัดเกลา ความกำจัดการมีอาการที่น่าเลื่อมใส การไม่สะสมการปรารภความเพียรโดยอเนกปริยาย ครั้นแล้วทรงแสดงธรรมิกถาที่เหมาะสมแก่เรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลาย พลางรับสั่งว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแล เราจักบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลายโดยอาศัยอำนาจประโยชน์สิบประการ คือเพื่อความรับวดีแห่งสงฆ์เพื่อความสำราญแห่งสงฆ์ เพื่อข่มบุคคลผู้เกยากเพื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รัก เพื่อป้องกันอาสวะอันจะบังเกิดในปัจจุบันเพื่อกำจัดอาสวะอันจะบังเกิดในอนาคต เพื่อความเลื่อมใสของผู้ที่ยังไม่เลื่อมใส เพื่อความเลื่อมใสยิ่งของผู้ที่เลื่อมใสแล้วเพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัจธรรม เพื่ออนุเคราะห์พระวินัยดูก่อนภิกษุทั้งปวง นับตั้งแต่วาระบัดนี้เป็นต้นไป พวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงในท่ามกลางที่ชุมนุมสงฆ์ทุกวันอุโบสถว่าดังนี้ โยปนะภิกขุภิกขูหิสหธรรมิกังอุจจมาโนเอวังวทัย ยะ นาตาวาหัง อาวุโส เอตัสมิง สิกขาปเทสิกขิต สามีมียาวะ นันยังภิกขุงทยัตตังวินัยยะ ทลังปริปุจฉามีติปาจิตติยัง แปลว่าภิกษุ อันใด อันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวอยู่โดยชอบธรรม กล่าวอย่างนี้ว่าแน่เธอข้าพเจ้าจังจักไม่ศึกษาในสิกขาบทนี้ จนกว่าจะได้ถามภิกษุอื่นผู้ที่ฉลาดผู้ที่ทรงวินัยเป็นปาจิตตี ดูก่อนภิกษุทั้งปวงอันภิกษุผู้ศึกษาอยู่ควรรู้ถึงควรสอบถามควรติตองนี่เป็นสามีจิตกรรมในเรื่องนั้นดังนี้ ในบทในสิกขาบทวิภังค์ท่านขยายความว่าภิกษุใด อันภิกษุทั้งหลายอื่นกล่าวอยู่โดยชอบ ธรรม คือกล่าวตามสิกขาบทที่พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติแล้ว ภิกษุนั้นกล่าวตอบว่าข้าพเจ้ายังจัก จักยังไม่ศึกษาในสิกขาบทนี้จนกว่าจะสอบถามภิกษุอื่นผู้ฉลาด ผู้ทรงวินัยเป็นบัณฑิตมีปัญญา เป็นพหูสูตรเป็นธรรมกถึกดังนี้ต้องอาบัติปาจิตตี ในบทภาชนีท่านแสดงว่าอุปสัมบัน ภิกษุสำคัญว่าเป็นอุปสัมบันหรือสงสัย หรือเข้าใจว่าเป็นอนุปสัมบันแล้วพูดอย่างนี้ต้องอาบัติปาจิตตี ภิกษุผู้อันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวตามสิกขาบท ที่มิได้ทรงบัญญัติไว้พูดว่าสิกขาบทนี้ไม่เป็นไปเพื่อความขัดเกลา ไม่เป็นไปเพื่อความกำจัด ไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสไม่เป็นไปเพื่อความไม่เหมาะสม ไม่เป็นไปเพื่อความปรารภความเพียร และกล่าวว่าข้าพเจ้าจักยังไม่ศึกษาในสิกขาบทนี้ จนกว่าจะได้สอบถามภิกษุ ผู้ฉลาด ผู้ทรงวินัยเป็นบัณฑิตมีปัญญาเป็นพหูสูตรเป็นธรรมกถึกดังนี้ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุผู้ถูผู้อันอนุอนุปสัมบันว่ากล่าว ตามสิกขาบทที่ทรงบัญญัติไว้ก็ตาม ยังไม่ได้ทรงบัญญัติไว้ก็ตามพูดอย่างที่กล่าวมาแล้วข้างต้น ต้องอาบัติทุกกฎ อนุปสัมบัน ภิกษุสำคัญว่าเป็นอุปสัมบันหรือสงสัย หรือสำคัญว่าเป็นอนุปสัมบัน พูดอย่างที่กล่าวมาแล้วข้างต้นต้องอาบัติทุกกฎ อันบรรดาภิกษุผู้ศึกษาอยู่คือใคร่จะศึกษาควรสอบถามควรไต่ถามว่า สิกขาบทนี้ว่าอย่างไรมีเนื้อความอย่างไร ควรติตองควรคิดควรใช้ดุลพินิจนี่เป็นสามีจิตกรรม คือเป็นความถูกต้องยิ่งในเรื่องนั้น ในอนาปฏิวาระท่านแสดงว่าภิกษุพูดว่าจักรู้จักศึกษาดังนี้ ภิกษุบ้าภิกษุอาทิกัมมิกะเหล่านี้ไม่ต้องอาบัติ สิ้นเนื้อความในสหธรรมิกะ มิกะสิกขาบทที่หนึ่งแห่งสหธรรมิกวรรคแต่เพียงเท่านี้ ต่อแต่นี้จักได้วิสัชนาในวิเลขนะสิกขาบทที่สอง แห่งสหธรรมิกวรรคสืบไป เป็นลำดับ ดำเนินความตามวาระพระบาลีว่าเตนะสมเยพุทโธภควาดังนี้เป็นต้น ความว่าสมัยเนื้อสมัยเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า ประทับอยู่ณพระเจตวันอันเป็นอารามของอนาถปิณฑิกะคาบดีเขตพระนครสาวัตถี ครั้นนั้นพระพุทธองค์ทรงแสดงวินัยกถา ตรัสสำแดงอานิสงส์แห่งการศึกษาเล่าเรียนพระวินัย โดยทรงยกย่องพระอุบาลีเป็นอุทาหรณ์แก่ภิกษุทั้งหลาย โดยอเนกปริยาย ภิกษุทั้งหลายได้ฟังวินัยกถาและอานิสงส์การศึกษาเล่าเรียนพระวินัย ต่างองค์ก็กล่าวว่าเราจะ เล่าเรียนพระวินัยในสำนักท่านพระอุบาลี ภิกษุชั้นเถระชั้นนวกะชั้นมัชฌิมะมิตรเป็นจำนวนมาก เมื่อคำนึงคิดเห็นดังนั้นแล้วต่างก็พาไปเล่าเรียนพระวินัยในสำนักท่านพระอุบาลี ฝ่ายพวกภิกษุฉัพพคีปริวิตกว่า บัดนี้ภิกษุเถระชั้นนวกะชั้นมัชฌิมะ มีจำนวนเป็นอันมาก พากันไปเล่าเรียนพระวินัยในสำนักท่านพระอุบาลี ถ้าหากว่าภิกษุเหล่านั้นเป็นผู้รู้พระบัญญัติชัดเจนแล้วก็จะพากันฉุดกระชากผลักไสพวกเราตามใจชอบ พิฉะนั้นพวกเราจงช่วยกันก้นบ่นพระวินัยเถิด ครั้นดำริชนี้แล้วภิกษุฉัพพคีจึงเข้าไปหาภิกษุทั้งหลายและกล่าวว่า จะประโยชน์อันใดโดยสิกขาบทเล็กน้อยเหล่านี้ ที่ภิกษุยกขึ้นแสดง สิกขาบทเหล่านี้เป็นไปเพื่อความรำคาญเพื่อความลำบากเพื่อความยุ่งยิ่งนี่กระไร บรรดาภิกษุผู้ที่มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความรังเกียจผู้ใคร่ต่อสิกขา เมื่อได้สดับทุพทุพภาสิทวาจาดังนั้น ต่างก็โพลธนาติเตียนว่าไฉนภิกษุฉัพพคีจึงได้ก้นบ่นพระวินัยเล่าและกราบทูลความเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า อัตโขภควาครั้นนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ แล้วทรงสอบถามภิกษุฉัพพคีถึงเรื่องนั้น ครั้นพวกเธอทูลรับเป็นสัตย์ แล้วจึงทรงติเตียนว่าโมฆะปุริสาดูก่อนโมฆะบุรุษทั้งปวง ไฉนพวกเธอจึงพากันก้นบ่นพระวินัยเล่า การกระทำของพวกเธอนั้นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชนผู้ที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของผู้ที่เลื่อมใสแล้วโดยที่แท้การกระทำของเธอนั้นเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของผู้ที่ยังไม่เลื่อมใส และเพื่อความเป็นอย่างอื่นของคนบางพวกที่เลื่อมใสแล้ว ครั้นทรงติเตียนดังนั้นแล้วจึงตรัสสำแดงโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยาก ความเป็นคนบำรุงยากความเป็นคนมักมากความเป็นคนไม่สันโดษความคุกคีความเกียจคร้าน ทรงสรรเสริญ ยกทรงสรรเสริญคุณแห่งความเป็นคนเลี้ยงเลี้ยงง่ายความเป็นคนบำรุงง่ายความเป็นคนมักน้อยความเป็นคนสันโดษความขัดเกลาความกำจัด การมีอาการที่น่าเลื่อมใสการไม่สะสมการปรารภความเพียรโดยอเนกปริยาย แล้วทรงแสดงธรรมีคาถาที่เหมาะสมแก่เรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลาย พางรับสั่งว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแลตถาคตจักบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลาย โดยอาศัยอำนาจประโยชน์สิบประการคือเพื่อความลับวดีแห่งสงฆ์เพื่อความสำราญแห่งสงฆ์เพื่อข่มบุคคลผู้เก้อยากเพื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักเพื่อป้องกันอาสวะอันจะบังเกิดในปัจจุบันเพื่อกำจัดอาสวะอันจะบังเกิดในอนาคต เพื่อความเลื่อมใสของผู้ที่ยังไม่เลื่อมใส เพื่อความเลื่อมใสยิ่งของผู้ที่เลื่อมใสแล้ว เพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัจธรรมเพื่ออนุเคราะห์พระวินัย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนับตั้งแต่วาระบัดนี้เป็นต้นไป พวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงในที่ชุมนุมสงฆ์ทุกวันอุโบสถว่าดังนี้ โยปนะภิกขุปาติโมกเขอุทิส มาเนเอวังวัฏยะ กิงปนิเมหิ ขุทานุขุทะเกหิ สิกขาปเทหิอุทิเทหิ ยาวะเทวะกุกุจจายะ วิเหสายะวิเลขายะ สัตวัตตันติตีติ สิกขาปทะ ปทะวิวันนะ เกปาจิตติยัง แปลความว่าภิกษุใด อันหนึ่งภิกษุใดเมื่อมีใครสวดปาติโมกข์อยู่กล่าวอย่างนี้ว่าจะประโยชน์ อะไรด้วยสิกขาบทเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ที่สวดอยู่ช่างเป็นไปเพื่อความรำคาญเพื่อความลำบากเพื่อความยุ่งยิ่งนี่ก็ลายเป็นปาจิตตีเพราะกล เพราะก้นบนสิกขาบทดังนี้เป็นต้น ในสิกขาบทวิพังท่านขยายความว่าภิกษุใดเมื่อมีใครสวดพระปาติโมกข์อยู่ก็ดีให้ผู้ ให้ผู้อื่นสวดอยู่ก็ดีสาธยายอยู่ก็ดีก้นบนพระวินัยแก่อุปสัมบันว่า จะประโยชน์อะไรด้วยสิกขาบทเล็กน้อยเหล่านี้ที่สวดแล้ว สิกขาบทเหล่านี้ช่างเป็นไปเพื่อความรำคาญเพื่อความลำบากเพื่อความยุ่งยิ่งกะไร อันความรำคาญความลำบากความยุ่งยิ่งเหล่านี้ย่อมมีแก่ภิกษุ ผู้เราเรียนพระวินัยนี้แต่ความรำคาญความลำบากความยุ่งยิ่ง ย่อมไม่มีแก่ภิกษุผู้ไม่เราเรียนพระวินัย สิกขาบทนี้ท่านไม่ยกขึ้นแสดงดีกว่า สิกขาบทนี้พวกท่านไม่เราเรียนดีกว่า ขอพระวินัยจงอันตรธานไปหรือภิกษุเหล่านี้จงไม่รู้พระวินัยพระบัญญัติดังนี้ต้องอาบัติปาจิตตี ในบทภาชนีท่านแสดงว่าอุปสัมบัน ภิกษุสำคัญว่าเป็นอุปสัมบันก็ดีสงสัยก็ดี สำคัญว่าเป็นอนุปสัมบันก็ดีแล้วก้นบนพระวินัยต้องอาบัติปาจิตตี ก้นบนธรรมะอย่างอื่นต้องอาบัติทุกกฎ ก้นบนพระวินัยหรือธรรมะอย่างอื่นแก่อนุปสัมบันต้องอาบัติทุกกฎ อนุปสัมบันภิกษุสำคัญว่าเป็นอุปสัมบันก็ดีสงสัยก็ดี สำคัญว่าเป็นอนุปสัมบันก็ดีแล้วก้นบนพระวินัยต้องอาบัติทุกกฎ นานาปฏิวาระท่านแสดงว่าภิกษุไม่ประสงค์จะก้นบนแต่พูดว่าเชิญท่านเรียนพระสูตร พระสูตรคาถาหรือพระอภิธรรมไปก่อน ภายหลังจึงค่อยเรียนพระวินัยดังนี้ ภิกษุบ้าภิกษุอาทิกัมมิกะเหล่านี้ไม่ต้องอาบัติ มีในดังรับประทานวิสัชนามาด้วยประการฉนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
หันธรรมยังวินัยคาถาสาธุกาลังกโลมาเส สาธุ สาธุ สาธุ